คุณผู้ชมต้องรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยอุตสาหกรรมซีรีส์วายในประเทศไทยของเราเนี่ย
บูมมาก
โอ้โหโด่งดังมากๆพี่เอนะครับและก็หลายๆช่องเนี่ยก็มีในเรื่องราวของซีรีส์วายนะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปส่องความหล่อของหนุ่มอารมณ์ดีนะครับหนึ่งในนักแสดงซีรีส์วายนะครับอย่างน้องบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะครับต้องบอกเลยนะครับสะดุดด้วยความหล่อแล้วก็รักยิ้มที่มีเสน่ห์นะครับของหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะครับแต่ที่สำคัญเลยนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นคนมีเรื่องราวในการใช้ชีวิตเนี่ยแบบแผนของชีวิตเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิตมากๆนะครับ
อืม อืม
มีความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งร้องเพลงการแสดงนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยหนุ่มบิวกิ้นนะครับก็ได้หันมาทำธุรกิจอาหารเสริมคุณผู้ชมนะครับก็คืออีกหนึ่งธุรกิจของน้องบิวกิ้นนะครับและที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าหนุ่มบิวกิ้นเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็ติดหูใครๆหลายๆคนมากๆนะครับจนมีแฟนคลับเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่าน้องบิวกิ้นเนี่ยเป็นนักแสดงชาวไทยซีรีส์วายนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับดังจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับแล้วก็กอบโกยรางวัลมาหลากหลายเวทีมากๆนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ไปรับรางวัลมาก็คือที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราก็เอาทั้งความหล่อความเก่งความสามารถอย่างที่บอกไปเดี๋ยวนี้ดาราเนี่ยเขาไม่ได้เก่งแค่ในเรื่องราวของการแสดงละครพี่เอ
จริงต้องรอบด้าน
ต้องรอบด้านเห็นไหมอายุยังน้อยอยู่เลยผันตัวมาทำธุรกิจอาหารเสริมแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับเราก็ต้องคอยติดตามแล้วก็อัปเดตผลงานของน้องกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของวงการบันเทิงไทยบ้านเราที่ฉายแววแล้วก็เปล่งประกายมากๆเลยนะครับสำหรับหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะครับ
อืม อืม ค่ะ